สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวยุทธเด้อค่ะมื้อนี้ พามาเบิ่งเห็ดอีก จักรอบเด้อค่ะ เขาออกหลายค่ะรอบนี้ค่ะ เห็ดนางฟ้าจ้านี่ รอบนี้ออกหลาย อันเด้อค่ะนี่ เห็ดนางฟ้าเด้อค่ะนี่ งวดที่แล้วก็ออกไปก็ได้ทาย เบิ่งเนาะค่ะนี่งวดนี้ก็ ออกหลายอันอยู่เด้อค่ะนี่ ได้กินไป สามรอบนี้เด้อค่ะนี่ค่ะนี่ รอบนี้ออกหลายงามค่ะ เบิ่งค่ะเห็ดนางฟ้า นี่น้อยกำลังขึ้น อีกจักสองวันเด้อค่ะเราก็เก็บนี่ค่ะ กำลังขึ้นเริ่มขึ้น นี่หน่อย เขากำลังเริ่มออกหลายเด้อค่ะอันนี้หน่อยนี่ค่ะจะออกไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อันนี้ก็ งามเหมือนกันออกสี่อันเนาะโอ้ยพวกนี้เด้อค่ะออกหลายนี่ งาม อันกำลังออก จักสองวันเด้อค่ะเก็บค่ะ เห็ดนางฟ้าเด้อค่ะวันนี้ เห็นมันงามก็เลยประถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะรอบที่สองเนาะค่ะก็เคยถ่ายไปรอบนึงอะเนาะค่ะนี่ เพราะว่าเขาขึ้นหลายเด้อค่ะรอบนี้ ค่ะ งามงามเห็ดนางฟ้า อันขึ้นก็มีอันขึ้นตามหลังก็มีเด้อค่ะ รดน้ำเช้าแลงเด้อค่ะ